ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายแต่สุดท้ายก็ขึ้นคอมโกรธกันให้ตายก็ต้องยอมขึ้นคอม
กับบริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮาคอฟฟี่ ตอนวันประชุมมุก
กาแฟของเราเนี่ยน้ำร้อนจะต้องน้ำร้อนพุ่งคลัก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 ไม่ใช่น้ำร้อนไม่พุ่งแล้วไปชงกาแฟให้แขกกินนะมันดันพุงเขาใช่ไหมนี่จัดการฉากเฉิกแก้วเก้ามันต้องเรียบร้อยบ้างป่านนี้แล้วแล้วแขกก็ไปไหนกันหมดแล้วไม่มาหากินกันเลยเหรอกาแฟกาแฟเนี่ย
ร้านนี้อร่อย กาแฟเซาเทิร์นเนี่ย
อ้าวหวัดดีหวัดดี
พี่สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีหวัดดีเชิญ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 นั่ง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 เลย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อ่า
เดี๋ยวสั่งก่อนสั่งก่อนเดี๋ยวถามน้องๆก่อนนะ
เอาอะไรบ้าง
เอานั่งเลยนั่งเลยวันนี้ต้องอาศัยร้านหน่อยนะเพราะว่าที่บริษัทเนี่ย มันอยู่ในนั้นมันไม่ไหวไง
ไม่ตอนแรกจะคุยที่ที่บริษัทอะไร
เออ
แต่ทีนี้พี่เอยืมสถานที่
ใครนะ
พี่เอเจ้าของเจ้าของรายการ
ประชุมงาน
ฝากไปบอกเขาด้วยนะ
ว่า
ให้กูเป็นอยู่บนตัวประจำด้วยให้กูเป็นอยู่
อะ
ได้เดี๋ยวสั่งกาแฟก่อนนะ
อ่ะได้ได้เอาอะไรมั่ง
เข้าไปหาพี่เอมาพี่ผมเนี่ยเข้าไปหาพี่เอมา
เออ เออว่า ไปหาเรื่องอะไร
เสร็จปั๊บแล้วแกบอกเนี่ยคือเราเนี่ยมุกไปกันมากๆเลยนะ
ว่า ก็ใช่ดิ
แล้วแกบอกว่านี่นี่คือกระเป๋ามุก
โอ้
ถ้าเกิดผมเปิดออกมาอ่านนะ บึ้ม
เอาขอเลยขอเลย
เอาบึ้ม
เงียบ
บึ้มแรก
เอาบึ้มแรกมาก่อน
เอานี้นะ
อ่า
ผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายหลง ก็คือ ผู้หญิงที่แชร์ location ผิด
นี่หยิบผิดอันไหมเนี่ย หยิบผิดใบบ้างมีกี่ใบดูดิ มันมีกี่ใบในมุกเนี้ย
เพราะอะไรเพราะอะไร
อันนี้แค่ใบแรกนะ
หลงหลงทางไงมึงโยนทิ้งไปเถอะกระเป๋ามึงอะเอา
ฮะ
เอาเอาอะไรบ้าง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคาปูเย็นสอง
มั่ง
ครับ
ลาเต้เย็นสอง
เอา ปูหน้าช่องไอ้ละกาส้มตำไส้อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส้มตำไม่ได้สั่ง
มัน มีปูหน้าเห็นมีปู
คาปูชิโน่กับลาเต้
ฮะ มึงจะงงอะไรก็
ไปดูวางมาแล้ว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 
กาแฟ นี่มามาเพิ่มดีดี
ซดหน่อยบอลบอลกินให้พี่เขาหน่อย
กินดิกินดิ
เออพี่ก้อมซดแล้วร้อนดี ชื่นใจไหม
ชื่นใจมาก
ดีมากมันเข้มข้นดีนะ
นี่กิน
ที่เรามาคุยวันนี้เนี่ยนะเพราะว่าแขกรับเชิญ
อืม
แขกรับเชิญรายการงวดหน้าเนี่ยไม่มี
ใช่
และเราไม่รู้จะเอาใครมาเล่นเพราะว่าเล่นต้องให้เล่นเข้าพวกเราด้วย
ดารารับเชิญเดี๋ยวนี้
นักร้องพี่พี่ขอเสนอแนะ
เออ
ไอ้แต่เราลูกทุ่งอารมณ์ดีเยอะนะ
ถ้านักร้องลูกทุ่งเนี่ยนักร้องใต้ ดังเยอะเลย
เออ
ใช่เออใช่
แจ๊
มีคนเดียวเลย
ใครหนู
วงพัทลุง
เออ
มันงานเยอะ
มหาลัยวัวชน
เออ
งานเยอะเอานักร้องคนนี้เลย
ใครใครแนะนำ
นี่ไง
คือรูปร่างดี
ใครคะ นักร้องใต้หุ่นดีๆ
เพลงขายเป็นล้านเลย ล้านสี่ล้านตลับเลยตอนนั้นน่ะ
ใครวะบอล
บาวี
เออบาวีเอามาทำไมเพิ่งผ่าตัดลิ้นหัวใจอยู่
เอาเหรอ
มาไม่ได้พอนอนพงาบอยู่ตอนนี้ลำบากนักร้องคนนี้
พี่บอกเลยชื่ออะไร
ดังมานานมาก แล้วมีความสามารถกำกับหนังก็ได้แสดงหนังก็ได้นี่เขาได้รางวัลดารานำชายยอดเยี่ยมประจำปีนี้เลย
แล้วก็ขึ้นแท่นเป็น director หน้าใหม่ด้วยใช่ไหม
ไม่เห็นรู้เรื่องไม่เห็นได้ข่าวเลย
ใช่ได้ผู้กำกับหน้าใหม่ด้วย
เขาคือใคร
เอกชัยศรีวิชัย
เคยเห็นอยู่ตอนบี
ถ้าบอกมาทีแรกนี่คือจบไปแล้ว
รู้จักเขาเลยใช่ไหม เป็นคนแบบไหนคนเนี้ย
อย่าเอามา
เอาทำไมอ่ะ
เฮ้ยเอามาที่พี่เอกดัง
นี่พูดกันแต่เรา
นี่สนิทกันไหม
นี่
เออ
นักเลง
นักเลงไงวะ
นักเลงเมื่อก่อนโอ้โหชอบตบคนดู
ตบ
ไม่มีแล้ว
ตบตบคนดูไม่เป็นไรครั้งนั้นไปเล่นคอนเสิร์ต หมาเดินตัดหน้าเวทีกำลังจะรับอะไร จิกหัวหมาต่อยต่อยหมา
ต่อยหมา
เออคนดูห้ามเลยอ้องอ้องอย่างเงี้ยเลยไม่ฟังใครด้วยต่อยหมา
ไอ้หมา แหมจริงๆไม่มีไม่มีเอกชัยเขาไม่ใช่เขาถูก
เอกชัย
เขาถูกใส่รายไม่มีแล้วปัจจุบันนี้ไม่มี
ที่ได้ข่าวมานิสัยดีมาก
ดีมาก
แล้วเขาก็เล่นตลกได้นะเขาคุกคีอยู่กับพี่เป็ดเชิญยิ้มอยู่ตอนนั้น
เป็นอาจารย์เขาเลย
แล้วมุกภาษาใต้นะพี่เอกเขาก็ได้นะ
ได้เนี่ยทดสอบได้ทดสอบเดี๋ยวผมลองลองเล่นให้ดูแบบแบบเอกชัย
ภาษาใต้ในกะปิเขาเรียกอะไรกะปิ
เคย
เออเคยกินกะปิ
เคยกินเคย
ตกลงเคยไม่เคย
เคย
อย่างเอาง่ายๆเลยอย่างคนใต้เนี่ยถ้าเขามาดูวงดนตรีลูกทุ่งถ้าคนมาเยอะ
ขาลักขาลุยจังหูเม็ดขาลักขาลุยเต็มไปใช่เม็ด
ไอ้เม็ดนี่อะไรเนี่ย
อ๋อเหมือนเยอะ
มันหมาก
เหรอ
อ่า
อย่างมาสิบคน
สิบเม็ด
ห้าคน
ห้าเม็ด
สามคน
สามเม็ด
คนเดียว
สองเม็ด
เฮ้ยทำไมคนเดียวสองเม็ดอ่ะ
อ๋อถ้าเม็ดเดียวเขาถือว่าเป็นอุ้ง
อย่างพ่ออ่ะพ่อ
อีพ่อ
อย่างแม่
แม่อีแม่
น้องสาว
อีหล่า
เมีย เอาทำไมเมียเรียกงั้นอ่ะ
เหมือนมึงเรียกอะไร
เฮ้ยภาษาใต้เขาได้นะแล้วอย่างอ่ะอย่างอ่ะเงียบอ่ะ
เงียบ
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 ไม่เงียบจังเลย ไม่คุยอะไรเขาเลยเหรอก
ำลังศึกษาอยู่
ฮะ
เออ
เขาอุตส่าห์ไปดูลูกทาง
ตกลงเอาเฮียคนนี้ดีกว่า
ตกลงเลยนะ
cancel เลย cancel เอกชัยศรีวิชัยเลยเอาเฮียคนนี้
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ใช่สิใช่สิ
เล่นได้หมดเลย
เฮ้ยพี่พี่
ปูได้ป่ะ
ปูได้
เอาปูมาปูมา
พี่พี่ถ้าเดี๋ยวถ้าเล่นทางกรุงเทพอ่ะมันมันเขาเล่นกันเยอะนะเล่นทางแบบทางใต้ดีกว่าแต่เป็นมุกฉันนสีเนี่ย
เราร้องให้เขาตอบใต้
อ่าได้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 ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
แล้วฉันสิเวลาเป็นภาษาใต้พูดยังไง
กูนี่แหละกูนี่แหละ
อ๋อ
เอาละเอาละเอาละเอาเอาเอาใครอยากเป็นเศรษฐี
กูนี่แหละกูนี่แหละ
ใครอยากมีรถยนต์
กูนี่แหละกูนี่แหละ
มันแข็งแรงมากเลยอ่ะดูตื่นตาตื่นใจมากเลย
เดี๋ยวให้เล่นกันสองคนไปไปปูให้พี่เขาเล่น
โอเคโอเค
เราร้องพี่ร้องกูนี่แหละ
ใต้นะใต้นะ
เอาชัดๆชัดๆพี่อย่างนี้อ่าพี่พี่อย่างนี้นะ
ได้
อ่าร้องให้เขา
ใครอยากเป็นเศรษฐี
กูนี่แหละกูนี่แหละ
ใครอยากมีรถทัวร์
กูนี่แหละกูนี่แหละ
ใครอยากตัวเลี่ยมทอง
กูนี่แหละ
เจ้าสัวหายไปไหน
มันสลับกันได้
กลอนกลอนมันต้องไม่ลงกลอน
เออก็เล่นมุกผิดผิดถูกถูกๆอย่างนี้ไงล่ะคะพี่ตั๊กไม่แปลกใจเลยค่ะที่โดนตีอยู่บ่อยๆ
คิดนิดนึงสิคิดนิดนึงสิคิดถึงฉันนิดนึงใครก็ดึงอารมณ์เธอให้โกรธ
ช่วงนี้อารมณ์ไม่ดีอ่ะ